สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ ก็มีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย และก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 65 นะคะ ก็มีพระบ้านๆมา 1 ชุดนะพี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ มาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ เป็นยักษ์ยืน เป็นยักษ์ยืนแบบนี้เลยนะ ส่องให้ดูกันนะคะ ส่องให้ดูกัน รายการละ 250 บาทนะพี่ รายการละ 250 บาทนะคะ มาลองดูลองชมกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ เป็นยักษ์ยืนแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 1 องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 เป็นพระคุณแผน ด้านหลังเป็นกุมารเรียกทรัพย์นะคะ องค์นี้ด้านหน้าเป็นพระคุณแผนแบบนี้นะคะ มาส่องให้ดูกัน องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ลองดูลองชมนะพี่ อันนี้เป็นคุณแผนเรียกทรัพย์นะคะ รายการที่ 2 องค์ละ 250 บาทนะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นกุมารเรียกทรัพย์แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นกุมารเรียกทรัพย์แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 2 องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 เป็นพระพิฆเนศ ด้านหลังเขียนหลวงปู่เกาะนะคะ ยโสธรเหรอ ยโสธโล เอ้า ลองดูนะคะ ลองดู คิดว่าเป็นจังหวัด เป็นเขาเรียกว่าเป็นฉายาของหลวงปู่นะคะ นี่นะ ด้านนี้เป็นพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะ พระพิฆเนศหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ แบบนี้เลย องค์ละ 250 บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ต่อไปองค์นี้รายการที่ 4 องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะ เป็นรูปเหมือนระฆังนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะ หลวงพ่อทวดนะคะ ทรงเหมือนระฆังนะพี่นะ เหรียญเหมือนทรงระฆังอ่ะ ลองดูนะ ด้านหลังเขียนว่าวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดช้างให้นะคะ องค์นี้ก็250บาทเหมือนกันนะคะ รายการที่4ต่อไปรายการที่5เป็นพระปิดตา อันนี้น่าจะเป็นปิดตาของหลวงปู่โตะนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นปิดตาของหลวงปู่โตะนะคะ ส่องให้ดูผิวกัน มาส่องให้ดูผิวกันนะคะ องค์นี้รายการที่5นะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ รายการที่5องค์ละ250บาทเหมือนกันนะคะ องค์ละ250บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังเขียนว่าพระครูธรรม พาธร นะคะอ่ะลองดู มาลองดูลองส่องให้ดูนะ เหรียญละ250บาททุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะพี่ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยเลยนะคะ องค์นี้หลวงพ่อทวดด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่นะ อันนี้เป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7เป็นเหรียญหลวง ปู่หมุน เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่7เดี๋ยวมาส่องให้ดูใกล้ๆกันนะคะ มาส่องให้ดูใกล้ๆกันนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะ แบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ องค์นี้รายการที่7นะคะ องค์ละ250บาทนะคะ ต่อไปรายการที่8ต่อไปรายการที่8เป็นพระพุทธชินราช เป็นพระพุทธชินราชนะคะ อันนี้เนื้อจะเก่าๆหน่อยนะพี่ องค์นี้เนื้อจะเก่าๆหน่อยนะคะ ลองดู ลองส่องให้ดูกันนะ มาลองส่องให้ดูกันนะคะ องค์นี้พระพุทธชินราชนะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ เอาเป็น เหรียญหลวงพ่อ อันนี้หน้าคล้ายกับหน้าคล้ายหลวงพ่อแพรเลยนะพี่องค์เนี้ย เดี๋ยวต้องแกะแล้วใส่ใหม่ถึงจะมองเห็นนะ องค์นี้เขาใส่มายังไงก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะลองดูมาลองดูหน้าพระกันนะคะ มาลองดูหน้าพระกันนะคะ นี่นะคะ ก็มาส่องให้ดูหน้าพระกันนะพี่หน้าคล้ายหลวงพ่อแพรเลยนะ แต่น้องก็ <coughs> ไม่มั่นใจนะคะ เขาใส่กรอบมาแล้วยางมันแบบแปลกๆ เนี่ย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่9นะ องค์ละ250 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไป เป็นงานแกะนะพี่ เป็นงานแกะนะคะ อันนี้ไม่ทราบชนิดของไม้นะ ก็เดี๋ยวลองส่องให้พี่ๆดู มาลองส่องให้พี่ๆดูกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9 เอ้ย เป็นรายการที่10 องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ รายการที่10นะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่10องค์ละ250 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่11ต่อไปรายการที่11นะคะ รายการที่11เอาเป็นพระปิดตาอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ เขียนว่า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปิดตานะ เนื้อเก่าๆกล่องก็โคตรเก่าเลยนะพี่ กล่องสภาพโคตรเก่าเลยนะคะ อันนี้ ก็ให้ไปแบบนี้แหละพี่นะ เดี๋ยวลองส่องพระกันนะคะ เดี๋ยวมาลองส่องพระกันนะคะ องค์นี้ รายการที่11นะคะ องค์นี้รายการที่11นะคะ องค์ละ250 บาทนะ องค์ละ250 บาทนะคะ รายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนนะ รายการที่12นะคะ ส่องให้ดูกันนะ มาส่องให้ดูกันนะคะ องค์นี้รายการที่ 12 นะ ลองดูลองชมนะคะ ชอบใจองค์ไหนจดเบอร์หมายเลขไว้นะพี่นะ จดเบอร์หมายเลขไว้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 รายการที่ 13 เอาเป็นพระผงสุพรรณองค์นี้ เป็นพระผงสุพรรณองค์นี้นะคะ รายการที่ 13 ส่องให้ดูผิวกันนะคะ มาส่องให้ดูผิวดูเนื้อกันนะพี่นะ มาส่องดูเนื้อมวลสารกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ แบบนี้เลยนะ องค์ที่ 13 250 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่ 14 รายการที่ 14 เป็นหลวงปู่ทวด เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่ 14 นะ ส่องให้ดูหน้าท่านกันนะคะ มาส่องให้ดูหน้าท่านกันนะคะ รายการที่ 14 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ 250 บาทเหมือนกันนะ รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 15 เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ มาส่องให้ดูหน้าท่านกัน ส่องให้ดูหน้าดูเนื้อผิวกันนะคะ หลวงพ่อเงินนะ องค์นี้สวยๆจมูกร้อยเลยนะพี่นะ องค์นี้สวยๆจมูกร้อยเลยนะคะ องค์นี้ที่ 250 บาทรายการที่ 15 นะคะ 250 บาทรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 รายการที่ 16 อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะ เดี๋ยวส่องให้ดูกัน ส่องให้ดูหน้าดูผิวท่านกันนะคะ หลวงพ่อกวยนะ องค์นี้รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะ องค์ละ 250 บาทนะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อกอไก่ด้านหลังมาแบบนี้นะ ก็ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะพี่ อันนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะ อันนี้เป็นเหรียญเหนือดวงนะ เหรียญละ 250 บาทนะคะ หน้าแบบนี้เลยนะพี่นะ หน้าแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูด้านหลังกัน มาส่องให้ดูด้านหลังกันนะคะ อันนี้เอาไปพิเศษเลยที่250บาทนะพี่นะ รายการที่17นะคะ แล้วก็มีรายการที่18นะคะ อันนี้ได้มาแบบนี้นะพี่นะ อันนี้ได้มาแบบนี้นะคะ รายการที่18นะคะ ส่องให้ดูกัน มาส่องให้ดูกันนะพี่นะ เอาไปเลยที่250บาทนะคะ เอาไปเลยที่250บาทนะคะ ราคาแบ่งปันพิเศษเลยนะ ราคาแบ่งปันพิเศษเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่18นะคะ แล้วก็ต่อไปรายการที่19เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะ รายการที่19นะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ส่องให้ดูหน้าท่านกัน มาส่องให้ดูหน้าท่านกันนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่19นะ องค์นี้เป็นรายการที่19นะคะ หน้าแบบนี้เลยนะพี่นะ หลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่19ต่อไปรายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ เป็นรุ่นอายุยืนหลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีนะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ ส่องให้ดูหน้ากัน มาส่องให้ดูหน้าท่านกันนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดที่250บาทนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดที่250บาทนะคะ ส่องให้ดูด้านหลัง เขียนว่าหลวงปู่ศรีนะคะ เขียนว่าหลวงปู่ศรีนะคะ อายุ125ปี รายการที่20นะคะ องค์นี้รายการที่20ต่อไปรายการที่21นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะพี่นะ เหรียญละ250บาทเหมือนกันนะคะ เหรียญละ250บาทเหมือนกันนะคะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะพี่นะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ ก็ดูให้ชอบใจถูกใจกันเหมือนเดิมเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่21นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22ต่อไปรายการที่22นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวด องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ส่องให้ดูผิวกันนะพี่ มาส่องให้ดูผิวกันนะคะ รายการที่22นะ เป็นรายการที่22นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 เป็นพระลีลา รายการที่ 23 เป็นพระลีลาแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ 250 บาททุกรายการเลยนะคะ องค์ละ 250 บาททุกรายการเลยนะคะ อันนี้รายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24เดี๋ยวมาลองส่องให้ดูกันนะ เหมือนหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 24 นะคะ องค์ละ 250 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้รายการที่ 24 ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะ ใส่กรอบมาแบบนี้นะคะ ใส่เลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 25 นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 26 อันนี้รุ่นดวงดีนะคะ รายการที่ 26 นะ เอาไปเหรียญละ 250 บาทนะคะ เอาไปเหรียญละ 250 บาทนะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะ รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทรงเตารีดแบบนี้เลย อันนี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ส่องให้ดูผิวกัน มาส่องให้ดูผิวกันนะคะพี่ รายการที่ 27 นะ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 28 หลวงพ่อเปิ่นนะ หลวงพ่อเปิ่นนะคะ องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ ส่องให้ดูหน้าดูผิวนะคะ ส่องให้ดูหน้าดูผิวกันเลยนะพี่ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ องค์นี้นะมีใต้ฐานเขียนพศมาด้วยนะคะ ใต้ฐานมีเขียนพศมาด้วยนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ องค์นี้อยู่รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ ส่องให้ดูผิวกันแบบนี้เลยนะพี่ ส่องให้ดูผิวกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างมีเหมือนอุดตะกรุดมาด้วยนะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 เป็นพระร่วงรางปืนนะ เป็นพระร่วงรางปืนแบบนี้นะคะ รายการที่ 30 นะ องค์ละ 250 บาททุกรายการเลยนะคะ องค์ละ 250 บาททุกรายการเลยนะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะ ต่อไปรายการที่ 31 เป็นองค์นี้เลยนะคะ รายการที่ 31 นะ 250 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่ 32 ต่อไปรายการที่ 32 เป็นองค์นี้เลยนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะ งานสามกษัตริย์สวยๆเลยนะพี่องค์นี้ งานสามกษัตริย์สวยๆเลยนะคะ สามสีอะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะ องค์ละ 250 บาทนะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ รายการที่ 32 นะ สวยมากเลยนะพี่เหรียญนี้ ต่อไปรายการที่ 33 องค์นี้รายการที่ 33 นะ องค์ละ 250 บาทเหมือนกันนะคะ ส่องให้ดูผิวนะ มาส่องให้ดูผิวกันนะคะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 33 นะคะ ลองดูลองชมนะพี่ เผื่อชอบใจถูกใจนะคะ ก็สามารถ แอดไลน์หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะคะ องค์นี้รายการที่ 33 นะ แล้วก็ต่อไปรายการที่ 34 องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ รายการที่34นะคะ ต่อไปรายการที่35เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นท้าวเวสหลวงปู่หมุนรวยทันใจนะพี่ องค์นี้รายการที่35นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะพี่นะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ รายการที่35องค์นี้รายการที่36นะคะ แบบนี้เลยนะคะ รายการที่36ต่อไปรายการที่37นะคะ เป็นเหมือนหลวงพ่อปานนะพี่ อันนี้จะนั่งอยู่บนปลาใช่ไหม เป็นปลานะคะ องค์นี้นั่งอยู่บนปลาแบบนี้เลยนะคะ ลองดูเนื้อผิวกันนะพี่นะ ลองดูเนื้อผิวกันได้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่37นะคะ ต่อไปรายการที่38เป็นพระปิดตานะ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่ลองดู มาลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่38นะคะ องค์ละ250บาทนะ องค์ละ250บาทนะคะ องค์นี้รายการที่38แล้วก็รายการที่39นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่39นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหน้าเป็นพระสมเด็จแบบนี้นะ ด้านหน้าเป็นพระสมเด็จฝังตะกรุดมาแบบนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณด้านหลังนะ ผิวสวยๆเลยนะพี่ ผิวสวยๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่39นะคะ หลวงพ่อคูณแบบนี้นะ รายการที่39นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่40เป็นหลวงพ่อเงิน เป็นหลวงพ่อเงินเลี่ยมกรอบมาด้วยนะ แบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงิน มาส่องให้ดูกันนะคะ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะ ก็250บาทนะ ก็องค์ละ250บาทเหมือนกันนะคะ ส่องให้ดูด้านหลัง รายการสุดท้ายและท้ายสุดนะ ที่250บาทนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะ ก็จะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะ สวัสดีค่ะ